สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกิตานุสนนะคะ ตอนนี้อายุ สามสิบสี่ ย่าง สามสิบห้า แล้วค่ะ เผอิญว่ามีน้องที่รู้จักกันมาแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore อยู่ตัวหนึ่งก็คือนี่ค่ะ Phytovy ซึ่ง Phytovy เนี่ยสรรพคุณของเขาอะนะคะ คือช่วยมันเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ลำไส้ ซึ่งถามว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายก็ระบบภายในลำไส้อะนะคะ คือบางทีสองวันถ่ายทีหรือแบบบางทีก็แบบนานนะคะ เป็นเป็นคนธาตุหนัก ซึ่งถามว่าประโยชน์ที่ได้รับจากหลังจากที่ทานไฟโตวี่เนี่ยก็คืออทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านี้มีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าด้วย ซึ่งถามว่าประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากแค่ไหนก็บอกได้เลยค่ะว่ามาก เพราะว่ามันทำให้ฝ้าจางลง แล้วก็น้ำหนักตัวลดลงด้วย แต่ก็วิธีการชงก็ง่ายๆอะค่ะ ก็ฉีกซองแล้วก็ชงในน้ำเย็น แล้วก็ดื่มก่อนนอน ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ทำให้ฝ้าลดลง แล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ